สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลวันนี้โดนมากๆด้วยนะฮะปีนี้เนี่ยนะฮะมีลูกยิงเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแต่ว่ามาวันนี้เขาจะเลือกนะครับว่าลูกยิงไหนสวยที่สุดจาก10มาตอนนี้เหลือเพียงแค่3เท่านั้นครับส่องไกลตะกร้อไทยหากเทพเจ้าเตะบอลจะเป็นอย่างไรนี่คือ3ประตูที่ผมภูมิใจนำเหนอฮะ คุณผู้ชมครับจาก10กว่าประตูนะครับ3ลูกที่เข้ารอบสุดท้ายได้แก่ลูกแรกครับอเลสซานโดร ฟลอเรนซีกองกลางโรม่ายิงจากครึ่งสนามใส่บาร์เซโลนาดูครับ โอ้โห ยิงไกล เด้ง เสา สวยวุบ ประตูที่2เกิดขึ้นที่บราซิลครับเวนเดลลีรายิงแบบตะกร้อนี่แหละคุณผู้ชมครับตวัดแบบตะกร้อ overhead เข้าไปนะครับ แต่ผมว่าลูกที่น่าจะชนะคือลูกนี้ครับ เลโอเนลเมสซี่ครับ ซุปตาเบอร์หนึ่งอาร์เจนตินาลากเข้าไป ลากเข้าไป4คน ทำอะไรไม่ได้เลยครับ หัก ตุ้ม โก เรียบร้อยครับนี่เป็นนัดที่บาร์เซโลนานะครับ ยิงทางด้านของบิลบาวฮะ อัจฉริยะจริงๆครับไม่ง่ายเลยนะครับที่จะทำแบบนี้ต้องบอกว่ายากมากๆซะด้วยซ้ำดูครับการล่อเข้าไปแล้วก็ยิงคือเมสซี่ทำให้ดูง่ายกว่าความเป็นจริงจริงลูกนี้ยากมากเดวิดเบคแคมเห็นลูกนี้แล้วบอกว่าโอ้ my god สุดยอดไม่เคยเห็นนะครับ เรื่องต่อมาก็โอ้ my god เหมือนกันปกติซานตาคลอสเขาจะมีพุงเล็กน้อยแต่มาวันนี้ต้อง fit and firm ฉะนั้นเขาบอกซานตาคลอสก่อนที่คุณจะไปทำหน้าที่คุณในช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะอยู่มาออกกำลังกายก่อนจึงมีการแข่งขันซานตาคลอสชิงแชมป์โลก การแข่งขันซานตาคลอสชิงแชมป์โลกจริงจังมากทุกคนที่มาต้องแต่งตัวเป็นซานต้านะครับโอ้โหมีการแข่งขันกันหลายประเภทเริ่มจากสกีไม้ครับหนุ่มๆบอกซานต้าไม่สนสนนี่ดีกว่าน้องกวางโอ้โหน้องกวางสาวสวยเน่มีซิ่งกันบนภูเขาหิมะเลยครับซิ่งวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางวิ่งซิกแซกวัฒนธรรมไทยก็ดังไปถึงสวิสนะครับมีวิ่งกระสอบซานตาคลอสด้วยส่วนบาสเกตบอลปีนี้กำลังมันแต่ซานต้าบอกว่าเปลี่ยนจากชุดบาสขอ dunk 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 ของขวัญ dunk ของขวัญ สู้กันไปฮะและสุดท้ายนะครับทีมชนะก็ได้เงินรางวัลประมาณเกือบ 80,000 บาทพร้อมกับโล่และก็ขนมครับยินดีด้วยครับโอ้โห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  บ้านๆวันนี้เจ๋งมากคุณผู้ชมครับแข่งกินปลา
กีฬาพื้นบ้านโดนๆวันนี้ไปดูเทศกาลกินปลาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ช่วงปลายปีก็เลยจัดให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกัน โดยมีการแข่งขันกินปลาเทโพซึ่งเป็นปลาประจำจังหวัดนั่นเองค่ะ ภายใน 2 นาทีใครกินได้มากที่สุดเอาแชมป์ไปเลย แต่ละคนอู้หูกินกันเต็มที่จ้วงเอาจ้วงเอาไหวไหมคะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับไปกินปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วสวัสดีครับ